สวัสดีค่ะ เอ็มที่ปรึกษาฝ่ายขายจาก เอ็ม จี บางปูค่ะ วันนี้เอ็มจะพามาชม New Zs นะคะ ตามเอ็มมาเลยค่ะ
นี่แหละ Smart เอส ยู วี ที่จะอัพความ smart ไปอีกขั้น อัพดีไซน์สปอร์ตใหม่จาก ยู เค Design Center อัพให้สุดทุกเทคโนโลยีที่เหนือชั้น อัพมุมมองให้เต็มตาด้วย Panoramic New MG ZS Smart Up
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ New เอ็ม จี ZS ของเรา ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ สนใจ สามารถติดต่อเอ็มได้ตามเบอร์ด้านบนนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แล้วพบกันนะคะ